เราสระด้วยแชมพูล้างสารเคมีก่อนนะคะ เพื่อเปิดเกล็ดผมนะคะสองรอบค่ะ ก็ตามตามด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะใช้ไฮเก้านะคะ ใส่เข้าไปเลย
เราดูฟอง
เนื่องจากผมกระด้างมากเลยนะคะ เราก็จะเป็นเหมือนการใช้ไฮโดรเจนสระเข้าไปด้วยเพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผมนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ฟองไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่เริ่มเป็นวิปครีมนะคะ
แล้วแล้วผมเริ่มเป็นไงแล้ว
นุ่มขึ้นด้วยค่ะ
เราใส่ไฮโดรเจนไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้ผมเนี่ยเรียงเส้นหวีได้ง่ายนะคะ
สองฝาครับน้ำร้อนหนึ่งฝาอัตราสองต่อหนึ่งครับ มันลงมาสองแล้วครับ โอเค เริ่มนะครับ แล้วมันเป็นยังไง
ผมนิ่มผมนิ่มมากเลย ค่ะ
นะครับทำสปาต้องใช้น้ำร้อนนะครับเราก็ผสมพวกสปาลงไปด้วย มันล่าสปาดู ฟองที่แห้งลงไม่ใต้ แล้วเดี๋ยวจะ แต่ถ้าเราเป่านะครับฟองจะฟูขึ้นมา